จากนาที ที่เธอบอกลาจากฉันไป เพราะอะไรเหตุใดไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาทิ้งกัน อยากจะดึง รั้งเธอ กอดเธอให้นานนานเพื่อให้ความทรงจำของวันวานทำให้เราได้กลับมารักกัน ไม่ให้เธอไป ต้องเสีย
ฉันรอโจ้อะ งั้นเดี๋ยวเราไปรอที่รถนะ
ยีน เป็นอะไร
อะไรอีกเนี่ย
พูดกันดีๆก่อนดิ
ไม่มีอะไรจะคุย
เป็นอะไร
อย่ายุ่งได้ปะน่ารำคาญว่ะ
มีคนใหม่แล้วใช่ไหม
ต่างคนต่างอยู่ได้ปะอย่ามายุ่ง
ได้ ยีน ยีน อย่าเพิ่งไป
ไม่ให้เธอไป ต้องเสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไร เสียเธอไป ไม่รู้จะทนอ้างว้างได้นานเท่าไร
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย คือเธอแน่นอน บอกกันได้เลย ที่เคยต้องการประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องสวยขนาดนั้น ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาปรึกษาเรื่องอะไรครับ
มาตรวจเลือดครับ ผมสงสัยว่าผมจะติดเชื้อเอดส์
อ๋อครับ ปัจจุบันนี้นะครับ HIV มีน้ำยาการตรวจเชื้อ HIV พัฒนาเร็วขึ้นมาก ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเมื่อก่อน สาม เดือนถึงจะรู้ผล แต่ปัจจุบันนี้เพียงแค่ หนึ่ง เดือน คุณก็รู้ผลได้เลย ฉะนั้นคุณไปเชิญไปห้องตรวจครับ แล้วก็มารอผลอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมได้รับผลเลือดของคุณมาแล้วนะครับ คุณพร้อมรับฟังหรือไม่ครับ
พร้อมครับ
ผลเลือดของคุณนะครับ เป็นผลเลือดบวกนะครับ แสดงว่าคุณติดเชื้อ HIV ครับ
แล้วแล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
คุณแค่มาปรึกษาหมอบ่อยๆ แล้วก็รับยาไปรับประทานสม่ำเสมอรักษาภูมิต้านทานของตัวเอง แล้วก็ต้องได้รับกำลังใจจากครอบครัวด้วยนะครับ
ครับ
เป็นอะไรก็บอกได้นะ
เราเป็นเอดส์
เฮ้ยจริงดิไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้
เอาไงกันดีลองความรักเธอทำให้ใจมันคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจนหมด ใจ